สวัสดีครับพวกผมโจนะครับ วันนี้เราจะมาดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เป็นเดือนต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จึงเลือกไพ่ชุดนี้ครับ China Tarot มาดูให้กับ ชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ สับไพ่และเริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ของชาวราศีสิงห์นะครับดูดวงเดือนกุมภาพันธ์2565นะครับ เรามาเริ่มใบแรกเรื่องการงานกันเลยนะครับ การงานได้ไพ่เดทนะครับ เดทนี่ไม่ต้องตกใจไม่ใช่ความตายจริงๆนะครับ เดทหมายถึงว่าคุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องการงานนะครับ เช่นอาจจะเป็นการย้ายงานไปอีก field หนึ่งเลยที่คุณไม่เคยทำแต่ว่ามีความกลัวแต่ท้ายสุดมันจะดีมากเลย หรือว่าต้องย้ายที่ทำงานไปคนละที่เลยไม่ต่างจังหวัดก็ต่างประเทศ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบย้ายที่ทำงานหรืองานคนละ field ที่คุณไม่คุ้นเคยเนี่ย มันสร้างความหวาดกลัวไม่คุ้นเคยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อมันผ่านไปได้เนี่ยคุณจะพบความสำเร็จประสบการณ์ใหม่ๆที่มันยอดเยี่ยมเลยครับ การเงินชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภา ได้ไพ่5คทา5คทาเนี่ย มีความหงุดหงิดใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการเงินที่คุณคาดหวังเนี่ยก็คงยังไม่ได้ ตามแผนตามที่ตั้งใจไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีเรื่องการเงินหรือมีเงินเก็บตามที่ตั้งใจคงต้องรอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะครับ ความรักของชาวราศีสิงห์ ได้ไพ่ราชินีถ้วย ถ้าคุณผู้ชายจับได้จะสมหวังพบรักกับผู้หญิงวัยกลางคนในราศีธาตุน้ำนะครับ กรกฎมีนหรือพิจิกนะครับ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงราศีสิงห์ก็ จะถูกโฉลกกับคนที่มีวัยกลางคนขึ้นไปนะ35 อัพ ก็จะมีโชคดีเรื่องความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สุดท้ายเรื่องสุขภาพของชาวราศีสิงห์ ได้ไพ่มหาดเล็กดาบนะครับ มหาดเล็กดาบหมายถึงว่า ลูกน้องรุ่นน้องหรือลูกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มี น้องชายน้องสาวหรือว่า บริวารบุตรนะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อาจจะเกิดโรคภัยเจ็บป่วยได้ครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ สวัสดีปีใหม่จีนทุกท่าน และก็ชาวราศีสิงห์นะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ